ก้มน้ำหนักไม่ได้ จับไม้ให้สั้นลงนิ้วโป้งพร้อมค่ะ นิ้วโป้งพิมพ์ลายที่มือพร้อม นิ้วโป้งตรงนิ้วชี้ตรงนี้ตีโครงไว้ มือซ้ายพร้อมอยู่กับที่ มือซ้ายมีหน้าที่อย่างเดียวคือปล่อย ไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย เพราะฉะนั้นที่เหลือจะเป็นหน้าที่ของมือขวา พับ เหยียบ ใช่ไหมคะ มือซ้ายตั้ง พร้อมตีนะตัวสับมือขวาตั้ง รู้แล้วเดี๋ยวฉันจะเอาตรงนี้ตี ไม่ได้ตั้งตรงนี้เนาะ อย่าให้มันสเปะสปะพยายามให้มันอยู่ที่เดิม พร้อมนะ พับ พับศอก เหมือนบานประตูอ่อนแอดอ่อนแอดโอ้เสียงนี้ไม่ดีเลยเนาะ เสียงนี้มันมันดูไม่แข็งแรงไงไม่รู้ เอาใหม่ค่ะ ตั้ง พับ นิ้วโป้งดันออกไป แล้วปล่อย อย่างนี้สบายกว่า ถูกไหมให้ลูกแบดมันมีระยะเวลาในการเหิน แต่ตรงเนี้ยเราหาเอาว่าเราจะเอาคืบหนึ่งก้าวหนึ่งตรงไหนอะไรแต่ชอบ แต่ตาชอบประมาณนี้ เพราะตารู้สึกว่าตายืน แล้วตาตีสบาย ตาไม่ต้องกลัวติดเน็ต แต่พอตาไปยืนใกล้ๆเส้น ตาต้องเอาขึ้นหน่อย มันเหมือนระยะมันน้อยอ่ะ